สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาเจอกัน ช่อง APICHAT Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนก็เรา จะไปปลูกข้าวไร่นะครับ กับลุงนะครับทุกคน ก็วันนี้ไม่มีใครมานะก็วันนี้ก็ตั้งกล้องก็ ไม่วัดด้วยนะครับทุกคน ก็เรา จะไปปลูกข้าวไร่นะครับ ก็บรรยากาศวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ นะทุกคน เข้าไปกับวันนี้นะครับ ดูเลย วันนี้ก็ เช้าวันพฤหัส วันที่สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเราจะไปปลูกข้าวไร่นะครับ ปลูกไปนู่นแล้วนะครับทุกคน ดู ก็วันนี้ไม่มีใครมานะครับ วันนี้ไม่มีใครมานะครับทุกคน ก็ผมมากับลูสองคนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับนะครับทุกคน เราจะไป ดูว่า วันนี้ วันนี้น่าจะไม่เสร็จแน่นอนนะครับก็เราวันนี้มากับลูกสองคนนะครับ นะทุกคนเดี๋ยวเรา ไป ไปแล้วครับทุกคน ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับระหว่างทางที่ไปนะครับ นะทุกคน นี่ก็คือไร่หมดไร่ หมดเลยนะครับแต่ก็ อันนี้เขาไม่ได้พ่นยานะครับก็ ไม่ได้ปลูกด้วยนะครับ นี่ครับ ในทุนก็เราไปนะครับ นี่ก็คือกระท่อครับ แต่ที่เรา ไร่ที่เราไปปลูกน่าจะไกลนะครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ผ่านนะครับทุกคนดูครับผ่านบนดอยนะครับ ข้าวโพดครับ เนี่ยทุกคนดูครับ ไร่ที่โคที่ปลูกก่อนนะครับ ข้าวก็จะ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับข้าวนะครับ โคที่ปลูกก่อนนะทุกคน ดูนะครับ นี่นะ ข้าวขึ้นมาประมาณนี้นะครับทุกคน ดูครับโอ้โห สวยมากนะทุกคน สวยมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง ไร่ของลุงนะครับ เราต้องไปต่ออีกนะครับทุกคนแปลว่าทางบรรยากาศวันนี้นะครับ ดูครับ วันนี้ตากล้องไม่ว่าเรา ก็ต้นเทืองกล้อเองนะครับ เนี่ยทุกคนโอ้โหเขาบอกว่า ตัวนี้โอ้โหมีแต่หญ้านะครับดูทุกคน ก็คือกล้วยป่านะครับนี่ กล้วยป่าเนี่ยทุกคน เฮ้โคโนโลไนเพหรือ เฮ้โคโคไนเฟวะ เนี่ยทุกคน กล้วยป่า ดูครับ มาเลยนะครับ นะทุกคน ดูครับ นะทุกคนถือแล้วนะครับถือแล้วครับ ก็คือบุนะครับนี่คือบุ เนี่ยไร่บนดอยนะครับ ว่าทุกคือทุกคือแล้วเนี่ย ทุกคือทุกคือแล้วเนี่ย วันนี้นะครับทุกคนก็เรามาถือไร่แล้วนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาปลูกข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะ
จ่าแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะดูรูทาอะไรนะครับทุกคนทำอุปกรณ์ ขุดนะครับขุดดิน อันต้นนี้เนอะ
อ่า
<laughs>
มันก็ยังไม่ดี
เนยแวกลอนนี่มาโบเนาะมาโบหัดทั่วคืออะไร แต่ไม่หัดทั่วขี่บาเลย บอกว่าคนนี้เนี่ย
อ่าจ้ะได้เลย
นี่นะครับทุกคนพวกกระเรียบไปโคตันโลนะครับดูครับโอ้โห แล้วทุกคนก็นี่ก็คือ ไร่เหมือนกันไร่โบนะครับทุกคนสวนโบนะครับ นี่ก็คือ ผักนะครับทุกคนผักบนดอยนะครับใครกินก็มา ได้นะครับ ดูครับโอ้โห ผักบนดอยน่ากินมากนะครับทุกคน ดูนะครับโอ้โห เนี่ย มีเยอะมากนะครับทุกคน เนี่ยอันนี้ก็มีนะครับผักบนดอยครับ นี่ทุกคน ผักทั้งนั้นเลยนะครับดูครับ มีเยอะมากนะครับทุกคน ถ้าอยากกินก็มันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รอรุ่นเท่าปากกอก่อนนะครับ หน้าเท่าปากกอนะครับทุกคน มามันได้เลยเนาะอย่าบ้าอย่าบ้าว่าได้ไกลเที่ยวนอนไว้ไว้ยัง เดี๋ยวว่าตอนนี้ตอนนี้เหรอ ครั้งแรกในชีวิตนะครับทุกคนที่ต้องปลูกข้าวไร่นะครับ เอามาปลูกเสื้อชูยามามันได้เลยเนาะ อย่าบ้า น่า ทุกคนก็จะเริ่มปลูกแล้วครับ ก็ทุกคนละนายก็ทุกคนละ ก็อย่าคุยบุยปว่า อ่ะคือเขาก่อนนี่เขาเขาแหละ ป่าแว่แต่ป่าไม่ไก่อ่ะเจอแล้วนักปลูกข้าวป่าเอาเรามุ่งหน่อยนี่จีกันไป เขาอ่ะ ตัวบืนเนี่ย ไม่ป่าอะไรตัวเซนนอนกับบ้าน
อ่าใช่
บ้านแต่ ไม่ที่มือนอนใจไม่เหนียวจีๆนะเพราะว่ามือนอนหลุดปอจุก แต่เปื้ออะไร หน้าทุกคนก็คือหนุ่มปากกอนะครับหนุ่มปากกอหนุ่มปากกอที่ปลูกข้าวนะครับ ขุดดีนะครับ ยาวมากนะครับทุกคน ดูครับ ยาวมากนะทุกคนเดี๋ยวเรา จะไป ไปปลูกเลยนะครับ เราเราดู เอา นะทุกคนก็ไปเอาอันนี้นะครับ มันดีมากนะครับทุกคน นะทุกคน สูงมากนะครับ สูงมากนะทุกคน ดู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 ครับ
ตัวว่าเปิดไปแล้วเนาะ
เปรียบเทียบไป ว้าวก็ได้แต่เอามาเย่ปะก็เหนียว
อ่าใช่
ปะตัวตัว
ตั้งอย่างนี้
ตัวเท่เลย นั่นกินเลยตลาดเดอมดลินก็ซีลาโอคุยมา แต่แล้วมสลาเน่เลยเฮโอเซติดต่อเซละเว้อะไร แต่ตัวใหญ่ แล้วมึงนอนปลาเดือปัวไปงานปลาใหญ่เลย ป้าป่าแต่ไม่มสานี้เลยเลยแต่
อ่าใช่ ตาปลิ้นปลิ้นนี่
มาบ้านเล่นเลย ว่าตอนนี้ดู แค่ทุกคือขี้ดูมาเลยพันเล่เนาะมาขอความเนาะเนี่ย
มาอีอันแล้ว
อีหันเล่ยัดบ้าเนาะ บ้าขอความที่เดียวเนาะนักกินตา ทุลีทุลคุยดูเลยเลยเนาะ ก็เลยไปอย่ามาได้แหละ เดี๋ยว เกือบเบื่อแล้วเกือบเบื่อเลย นะทุกคนก็เราจะปลูกแล้วนะครับ บางก็เลยว่า ตระแบบป่าสักเครือทั่วชุบเลี้ยงมันมีมอมือหน่อยเลย นะทุกคน
ไม่เหรอ
เบื่อมันน้อยเลย
ไม่ไม่เคยคิดว่าเลยอ้อนหรอ
แล้วก็ไปแล่มั้ยนอนโดนนี่เลยไอ้ มาคือเลยเลย เดี๋ยวทุกคนก็วันนี้บรรยากาศร้อนมากนะครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับทุกคน เมื่อเช้านี้ทุกคนเหมือนฝนจะตกนะครับก็ ตอนนี้นะครับ ผ่านมัน สองชั่วโมงก็ บรรยากาศร้อนมากนะครับ ดูกว่าเลย แล้วลงว่าเราเพลทบุด้วย
อ่ะว่าเราก็ทำ
ปาดูไปแต่ไม่มาเราเนี่ยเพลทบุดุนจับบ้านแล้วนะ ไม่ใหญ่กี่เลยเดี๋ยวแต่ว่าตาบุอ่ะ
เดี๋ยวบุ๋ยก็เจ็บดิ
<laughs> ปากกันนี่แหละซอโจทดีบน <laughs> มาเพลทอซอโจนั่น อย่าได้เลย แล้วทุกคนก็ กลับมากินข้าวนะเกี่ยวแม่เกี่ยวแม่ด้วย กำลังกินข้าวนะทุกคนตอนนี้ อยู่กระท่อนะครับ บรรยากาศร้อนมากนะครับทุกคนวันนี้นะครับบรรยากาศร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเรามากิน มาโดนกลัวกลัวเดี๋ยว เนี่ยทุกคน เราจะกินข้าวกันแล้วนะครับ กินข้าวนะครับทุกคน ปลาแห้งนะครับปลาเคนะครับก็เราก็ก็ขานะครับ
อ่าจ้าได้ไงนี่
เนี่ยโอ้ เอาวีโดมาเลย
อ่าจ้าไงนี่ดิ
อะไรจีอะไรอะไรจ้าจ้าเลย นะก็
<laughs>
น่าจะ
ไงนี่กินละว้า
คือกล้อนะทุก ว่าแต่ยาเสียเมีย เน่ เอาขวาสุดที่อ่ะก็อ่ะเอาขวาสุดที่ เอาขวาสุดที่ก็ รู้ เอาขวาเล่นกันอ่ะ เน่
อ่าจ้าไงไงนี่
ความโมโต้ของอ่ะลูลออโตโมโต้เนี่ย ขวาขวาบ้าดเอาบ้าดเสียเนาะ จอบ้าดเสียอ่ะถือบ้าดคุณละ
ไงนี่กินละโอ้โอ้ก็เลยมีว่า
ขอขอขอ ขวาเสียบ้าเสียแล้วก็ปูเลย
อ่าจ้า
ก็บ้าดบ้าดกูอ่ะบ้าเสียแล้วก็ปูแล้วเสีย
เย่ป่าจ้าไงนี่กินละโอ้มีว่า
แต่บ้าเสียก็ปูเสียก็กันนอนอยู่ ทุกคนก็เราจะมากินข้าวกันเลยนะครับ ทุกคนก็กับข้าวอยู่ในป่าอยู่ในไร่ก็กับข้าวประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ แล้วทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ทำต่อแล้วนะครับปลูกข้าวต่อเลยนะครับ อะไรอืม สักเล็กชันย้อยอ่ะ
เลยก็ได้
ยี่เลยปลูกคุยเนาะ
อ่าก็เลยพอ
แล้วทุกคนก็วันนี้เรามาปลูกข้าวนะครับทุกคน ก็ใครได้ชีวิตนะครับ เนี่ยทุกคนก็ใครได้ชีวิตนะครับทุกคน ก็ที่สำคัญนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง APICHAT Channel ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยว เออทุกคนหรือว่าคนไหนอยากดูอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมท้าให้หาให้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
ตาโลภาวิเทเว เมตเน โดกนากิเลเส ปวาลยเอโดปวาลยโลบามินาโล โน。